สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเล่นกิจกรรมเติมตังแจกอั่งเปาเพื่อน มันจะมีเติมคูปองเพื่อรับอั่งเปาแล้วก็เอาอั่งเปาไปให้เพื่อนอีกทีหนึ่งนะ สูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองจะได้ แปด อั่งเปา เรามาดูในนี้ก่อน ผมจะเติมแพ็กเกจ แปดเก้าเก้า เพื่อเอาอั่งเปา แปด อันเลย โอเค
โอเค เติมเรียบร้อย คูปองเข้าแล้ว หนึ่งศูนย์สี่สี่ โอเค เรากลับไปที่กิจกรรม อ่า
โอเค เติมแล้วแต่มันยังไม่เข้า เพราะว่าอั่งเปามัน delay ผม delay ผมเติมคืนนี้แล้วผมไปเปิดอีกคืนนึงเลยนะ โอเค ส่วนใครรอก็ประมาณหลายชั่วโมงอยู่ โอเค เดี๋ยวเราตัดคลิปไปอีกข้ามวันเลยแล้วกัน โอเค let's go
โอเค ข้ามวันมาแล้ว เราไปดูที่กิจกรรมเดิม กดเข้าไป
โอเค อั่งเปาเข้าแล้ว กดส่งได้ แปด ครั้ง ส่วนอั่งเปาด้านซ้ายมือ ยังไม่มีใครส่งให้เรา เรากดส่งตรงกลางนะ เรามี แปด อั่งเปา คราวนี้เราก็ลองหารายชื่อเพื่อนที่เราเล่นด้วยกันบ่อยๆ ก็กดส่งไปนะ หรือว่าจะพิมพ์ค้นหาด้านบนก็ได้นะ แต่ถ้าชื่อเป็นฟอนต์แปลกๆ มันจะค้นหาไม่เจอ โอเค กดตกลงไป กดส่งแล้วก็กดตกลง มันจะแจ้งว่าเราส่งอั่งเปาไปแล้ว แต่ว่าเพื่อนหนึ่งคนจะส่งได้แค่อั่งเปาเดียว หนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี จะส่งได้อย่างละอั่งเปา ส่งให้เพื่อนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็เขาจะได้ส่งกับเราให้เรานะ <laughs> โอเคครับ ตัดมาเราได้รับอั่งเปาจากเพื่อนแล้ว จากคนที่เราส่งไปเมื่อกี้ โอเค กดรับตกลง รับอั่งเปาด้านซ้ายล่างนะ มันก็จะมีให้ไปรับที่กล่องจดหมาย โอเค อั่งเปาอยู่ตรงนี้ก็กดรับไปซองอั่งเปา เปิดเลย โป๊ะ มันจะได้คูปองแล้วก็เป็นกล่องไปสุ่มอีกทีนึง ซึ่งกล่องมันจะมีคูปองด้วยนะ ก็รายละเอียดตามนี้เลย จะมีคูปองสูงสุดที่ เก้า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  คูปอง แล้วก็มีพวกสกินด้วย ใครดวงดีก็ได้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง ผมจะได้อะไรเอ่ย ดูดิ แวบ เหรียญเพิ่มค่าความสนิท เอ่อ มันน่าจะไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่ไปส่งเพิ่มความสนิทนะ กดใช้ดู โอเค ก็เป็นเพิ่มเพิ่มความสนิทนั่นแหละ แต่อีก ไอ ดี หนึ่งผมเปิดแล้วผมได้ สี่ อั่งเปา แล้วก็ตอนแรกมันจะได้ หนึ่ง อั่งเปา หนึ่ง คูปอง แล้วก็อีก สี่ คูปอง ก็ได้เหมือนได้มา ห้า คูปองฟรีๆนะ ใครดวงดีก็น่าจะได้พวกคูปอง คูปองดีกว่า อันนี้มันไปเพิ่มความสนิทเฉยๆ ไม่มีอะไร โอเค ท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า โชคดีได้อั่งเปา เก้าเก้าเก้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า